วิน นี่คุณคิดจริงๆเหรอว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเราโดยที่ไม่ถามพิมพ์สักคำ ฉันถามออกไป เสียงสั่นด้วยความโกรธ และไม่อยากจะเชื่อ วิน สามีของฉันที่แต่งงานกันมา หก ปี เงยหน้าขึ้นจากโน้ตบุ๊กของเขา พร้อมกับรอยยิ้มหยอกที่ฉันเกลียดแสนเกลียด โธ่ พิมพ์ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สิ ก็แค่อยู่ชั่วคราว อีกอย่าง เรื่องนี้คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอยู่แล้ว คำพูดของเขาเหมือนตบหน้าฉันฉาดใหญ่ บ้านหลังนี้ บ้านสองชั้นหน้าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่เงียบสงบ ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา แต่มันคือบ้านที่คุณยายทิ้งไว้ให้ฉัน เป็นที่ที่ฉันวาดฝันว่าจะเลี้ยงตั้นลูกชายของเรา ให้ห่างไกลจากครอบครัวของวินที่เต็มไปด้วยความคิดแย่ๆ คุณคงจำได้สินะว่าบ้านหลังนี้เป็นชื่อของพิมพ์ ฉันสวนกลับไป กำหมัดแน่นอยู่ข้างลำตัว สีหน้าของวินชักงักไปเล็กน้อย ความมั่นใจเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นความไม่แน่ใจ จังหวะนั้นเองที่เจ้าตั้น วัย สอง ขวบของเรา เดินตอกแตกเข้ามาในห้อง ฉันฝืนยิ้มให้ลูก ลูกน้อยที่ไม่รับรู้ถึงความตึงเครียดใดๆ ชูมืออ้วนป้อมขึ้นหาฉัน ฉันอุ้มลูกขึ้นมากอด และจูบหน้าผาก พยายามข่มพายุอารมณ์ในใจ พิมพ์ไม่โอเคนะวิน คุณพ่อคุณแม่ของคุณ ท่านไม่เคยให้เกียรติพิมพ์ หรือพื้นที่ส่วนตัวของเราเลย ทำไมต้องเป็นตอนนี้ ฉันถาม พยายามคุมเสียงให้มั่นคง วินยักไหล่ ท่าทีไม่แยแสของเขายิ่งสุมไฟในใจฉัน ก็ท่านเป็นครอบครัวนะ พิมพ์ คุณไม่เข้าใจหรอก คำว่าครอบครัวดังก้องอยู่ในหัวราวกับจะเยาะเย้ย ครอบครัวของฉันที่เปิดร้านกาแฟเล็กๆ แต่เป็นที่รักของทุกคนในย่านนั้น คือที่พักพิงใจของฉันเสมอมา พวกเขาไม่เหมือนพ่อแม่ของวินที่ชอบบงการและเจ้ากีเจ้าการ เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้นขัดจังหวะการโต้เถียงของเรา เมื่อมองผ่านตาแมว ฉันก็เห็นพวกเขา พ่อแม่ของวิน พร้อมกระเป๋าเดินทาง เตรียมพร้อมที่จะบุกรุกเข้ามาในชีวิตของเรา ใจฉันหล่นวูบ ได้วิน ให้พวกเขาเข้ามา แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ ฉันพูดเสียงลอดไรฟัน ก่อนจะส่งตั้นให้เขาแล้วเดินไปเปิดประตู หนูพิมพ์ลูก คุณแม่อ่อน แม่ของวินเอ่ยเสียงหวาน เดินผ่านฉันเข้าไปในบ้านโดยไม่แม้ แต่จะชายตามอง พ่อของวินก็ตามเข้ามา ชายสูงวัยท่าทางเคร่งขรึมที่ไม่เคยคุยกับฉันดีๆเลย ตั้งแต่วันแต่งงาน ขณะที่พวกท่านนั่งลงจับจองพื้นที่ในห้องนั่งเล่นของฉันอย่างสบายอารมณ์ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้บุกรุกที่คุ้นเคยจนน่าใจหาย ฉันรู้ในทันทีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ขณะที่มองดูพวกเขา มีบางอย่างในใจฉันเปลี่ยนไป ฉันจะเป็นลูกสะใภ้ที่ยอมทำตามใจ พวกเขาทุกอย่างต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันถอยกลับเข้าไปในครัว สมองแล่นเร็วจี นี่คือบ้านของฉัน ที่พักพิงของฉัน และฉันพร้อมแล้วที่จะสู้เพื่อมัน หลายวันต่อมากลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าพอใจจนพร่ามัว คุณแม่ออร์มีวิธีทำให้ทุกคนรับรู้ถึงการมีอยู่ของท่านในแบบที่น่าอึดอัดที่สุด ท่านจัดครัวของฉันใหม่ วิจารณ์วิธีเลี้ยงลูกของฉัน และทำเหมือนบ้านของเราเป็นของท่านเอง ตั้นไม่ควรกินของแบบนี้นะพิมพ์ มันไม่มีประโยชน์ ท่านตำหนิในเช้าวันหนึ่งขณะที่ฉันเตรียมอาหารเช้าให้ตั้น ฉันข่มคำพูดร้ายๆที่จ่ออยู่ปาก ความรู้สึกเจ็บแปลบจากการตัดสินของท่านมันช่างคุ้นเคย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณแม่ นี่มันแค่โจ๊กซอง ท่านส่ายหัวอย่างดูแคลน บ้านเรานะ เราเชื่อเรื่องอาหารการกินที่ถูกหลักโภชนาการนะ เธอน่าจะหัดทำกับข้าวเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้ว คำพูดของท่านเหมือนเข็มเล่มเล็กๆที่คอยทิ่มแทงความอดทนของฉัน วินก็เหมือนเดิม ไม่เคยช่วยอะไรได้เลย เขาก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่รับรู้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังจะกล่อมตั้นนอน คุณแม่อ่อนก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง นี่ตั้นยังไม่ยอมนอนยาวๆอีกหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ คำพูดของท่านเหมือนตบหน้าฉันอย่างแรง บั่นทอนความพยายามในฐานะแม่ของฉัน พิมพ์ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ ฉันตวาดกลับไปอย่างสุดจะทน แววตาของคุณแม่ออแข็งกร้าวขึ้น เห็นได้ชัดว่าดีที่สุดของเธอมันยังไม่พอ บางทีถ้าเธอมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ชีวิตเธอก็น่าจะมีระเบียบกว่านี้ ฉันรู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้า นี่บ้านของพิมพ์นะคะ คุณแม่เป็นแค่แขก อย่าลืมสิคะ เสียงหัวเราะของท่านเย็นเยียบและเย้ยหยัน ตายจริง วินไม่เคยบอกเลยว่าเธอเป็นคนหลงตัวเองขนาดนี้ นี่มันบ้านของลูกชายฉันเหมือนกัน และในฐานะแม่ ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะอยู่ที่นี่ วันรุ่งขึ้น ความอดทนของฉันก็ถึงขีดสุด ฉันเจอคุณแม่อ่อนกำลังรื้อลิ้นชักของตั้นอยู่ในห้องนอนของลูก คุณแม่กำลังทำอะไรคะ ฉันถามเสียงสั่นด้วยความโกรธ ก็จัดของให้เป็นระเบียบไง ห้องนี้รกจะตาย ท่านตอบโดยไม่แม้แต่จะหันมามอง พอแล้วค่ะ พิมพ์ขอให้คุณแม่ออกจากบ้านพิมพ์ไป เดี๋ยวนี้ ฉันตะโกนสุดเสียง รู้สึกทั้งโกรธและสิ้นหวัง คุณแม่ระหันมาเผชิญหน้า สีหน้าแซงทำเป็นประหลาดใจ บ้านของเธอเหรอ โธ่ แม่หนู เธอก็เป็นแค่เมีย นี่มันบ้านของวินเหมือนกัน และเขาก็อยากให้เราอยู่ที่นี่ ฉันเดินกระทืบเท้าออกจากห้อง สมองมีแต่ความคิดวุ่นวาย การหักหลังของวิน การล้ำเส้นของคุณแม่ออท่าทีที่พวกเขาไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของฉัน ทุกอย่างมันมากเกินไปแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องยอม เบื่อที่บ้านของตัวเองถูกบุกรุก โดยคนที่ไม่เคยให้เกียรติกันเลย คืนนั้น ขณะที่นอนอยู่บนเตียง แผนการบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ฉันจะทวงคืน การควบคุมชีวิต บ้าน และอนาคตของลูกชายฉัน กลับคืนมา วินและพ่อแม่ของเขาข้ามเส้นที่พวกเขาไม่ควรข้าม และถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้ว่า ฉันไม่ใช่พรมเช็ดเท้าของพวกเขาอีกต่อไป การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้น และฉันก็พร้อมแล้ว ไม่กี่วันต่อมา ระหว่างมื้อค่ำที่ตึงเครียดอยู่แล้ว วินก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงมา พ่อกับแม่ต้องอยู่กับเรานานขึ้นหน่อยนะ บ้านของท่านกำลังรีโนเวท เขาพูดเรียบๆเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดในโลก ฉันรู้สึกเลือดในกายเดือดพล่าน นานขึ้นเหรอวิน เรายังไม่ได้ตกลงเรื่องที่ท่านจะมาอยู่ด้วยซ้ำ เขายักไหล่ หลบสายตาฉัน ก็แค่ไม่กี่อาทิตย์เอง จะอะไรกันนักหนา อะไรกันนักหนาน่ะเหรอ ก็ตรงที่คุณแม่ของคุณทำเหมือนพิมพ์เป็นส่วนเกินในบ้านของตัวเองไง ฉันตวาดกลับ ความอัดอั้นพุ่งถึงขีดสุด คุณแม่โอนที่ได้ยินการสนทนาของเรา พูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงดูถูกตามปกติ พิมพ์ เธอคิดมากไป เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เธอน่าจะอลุ่มล่วยกว่านี้ คืนนั้นฉันข่มตาไม่หลับ คำพูดของพวกเขายังคงดังก้องอยู่ในหัว ปลุกไฟแห่งความมุ่งมั่นให้ลุกโชน ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาข่มเหงฉันอีกต่อไป ถึงเวลาต้องสู้กลับแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันโทรหาอาจ พี่ชายที่ฉันไว้ใจเสมอ พวกเขากำลังจะยึดชีวิตพิมพ์ไปหมดแล้วอาจ พิมพ์ทนไม่ไหวแล้ว ฉันสารภาพทั้งน้ำตา เสียงของอาจหนักแน่นและให้กำลังใจ พิมพ์ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองนะ อย่าให้พวกเขามารังแกเราได้ นี่บ้านของเรา กฎของเรา คำพูดของเขาคือแรงผลักดันที่ฉันต้องการ ฉันตัดสินใจจะเผชิญหน้ากับวิน แต่ครั้งนี้ฉันจะเตรียมตัวให้พร้อม ฉันรวบรวมหลักฐานพฤติกรรมเจ้ากี้เจ้าการของคุณแม่ออร์ ทั้งการจัดครัวใหม่ การทำลายกิจวัตรของตั้น คำพูดดูถูกถากถางของท่าน วันเผชิญหน้ามาถึง ฉันรอจนกระทั่งคุณแม่ออนและวินอยู่ในห้องนั่งเล่น เราต้องคุยกัน เดี๋ยวนี้ฉันประกาศน้ำเสียงมั่นคงแม้ในใจจะปั่นป่วน วินเงยหน้าขึ้น ประหลาดใจกับน้ำเสียงของฉัน มีอะไรเหรอพิมพ์ เรื่องคุณพ่อคุณแม่ของคุณวิน การก้าวก่ายไม่เลิกของท่าน การไม่ให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของพิมพ์ ทุกอย่างต้องจบลงวันนี้ ฉันประกาศพร้อมกับยื่นรายการพฤติกรรมแย่ๆของท่านให้ดู คุณแม่ออดแค่นเสียง ไร้สาระสิ้นดี เราก็แค่พยายามจะช่วย ช่วยด้วยการบั่นทอนพิมพ์ทุกฝีก้าวเหรอคะ ช่วยด้วยการทำเหมือนพิมพ์ไม่มีตัวตนในบ้านของตัวเองน่ะเหรอคะ ฉันสวนกลับ ความโกรธปะทุออกมาอย่างเห็นได้ชัด วินขยับตัวอย่างอึดอัด พิมพ์ ท่านเป็นพ่อแม่พี่นะ เราจะไล่ท่านไปเฉยๆได้ยังไง ไม่ได้วิน ท่านเป็นแขกในบ้านของพิมพ์ และท่านก็อยู่เกินเวลาแล้ว ถ้าท่านไม่ไป พิมพ์ก็จะไปพร้อมกับตั้น ฉันยื่นคำขาด ความตั้งใจแน่วแน่ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ความหนักอึ้งของคำพูดฉันลอยอยู่ในอากาศ ฉันเห็นแววตาที่ตระหนักรู้ของวิน แต่เป็นคุณแม่ออนที่พูดขึ้นก่อน เธอไม่กล้าหรอก ท่านคู่เสียงแหลมเล็ก ใบหน้าที่เสแสร้งหลุดลุ่ย คอยดูแล้วกันค่ะ ฉันตอบกลับ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คืนนั้น พ่อแม่ของวินเก็บกระเป๋า ขณะที่พวกท่านกำลังจะจากไป คุณแม่ออรมองฉันด้วยสายตาอาลาด เธอจะต้องเสียใจนะพิมพ์ แต่ทันทีที่ประตูปิดลง ฉันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก มันเป็นก้าวแรกในการทวงคืนชีวิตของฉัน และฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะตามมา หลายวันที่พ่อแม่ของวินจากไปนั้น เงียบสงบอย่างน่าประหลาด ท่าทีของวินเปลี่ยนเป็นเย็นชาและห่างเหิน เขาพูดกับฉันเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ฉันพบความสุขจากความสงบในบ้านที่ได้กลับคืนมาและเสียงหัวเราะที่สดใสของตั้น เย็นวันหนึ่งขณะที่ตั้นกำลังเล่นของเล่น วินก็ประกาศขึ้นว่าพี่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะ ไปประมาณ สองสาม อาทิตย์ น้ำเสียงของเขาเรียบเฉยราวกับว่าความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดของเรากลายเป็นเรื่องรองไปแล้วค่ะ ฉันตอบสั้นๆ แทบไม่ปิดบังความโล่งใจที่จะได้อยู่ตามลำพัง หลังจากวินไป บ้านก็ให้ความรู้สึกที่ต่างออกไป เป็นอิสระ ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่คุณแม่ออนเคยทำไว้กลับคืนดังเดิม ทุกการเปลี่ยนแปลงให้ความรู้สึกเหมือนชัยชนะเล็กๆ แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงมาถึงเมื่อฉันบังเอิญไปเจออีเมลหลายฉบับในโน้ตบุ๊กของวินที่เขาเปิดทิ้งไว้ มันเป็นรายละเอียดของความสัมพันธ์ชู้สาว การสยศที่ต่อเนื่อง ซึ่งกรีดลึกลงไปยิ่งกว่าคำพูดดูถูกใดๆของแม่เขา ความโกรธ ความเจ็บปวด และความรู้สึกถูกหักหลังถาโถมเข้ามาในใจ ฉันตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่วินจะต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของเขา ฉันเริ่มวางแผนขั้นต่อไปอย่างรอบคอบ ทุกย่างก้าวถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้แน่ใจว่าวินและครอบครัวของเขา จะต้องชดใช้ให้กับความหลอกลวง และการบงการของพวกเขา ขั้นตอนแรกคือการจัดการเรื่องการเงิน และกฎหมายให้มั่นคง ฉันติดต่อนักกฎหมาย อธิบายสถานการณ์ และเริ่มดำเนินการในสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว นั่นคือการหย่าร้าง ต่อมา ฉันหันมาสนใจเรื่องบ้าน สัญลักษณ์สมรสของคุณยาย และความเป็นอิสระของฉัน ฉันติดต่อนายหน้าสังหาริมทรัพย์ พิมพ์ต้องการขายบ้านค่ะ แบบเร็วๆและเงียบเร็ว ฉันบอกเธอ เธอมีท่าทีตกใจ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเร่งด่วนในน้ำเสียงของฉัน คุณแน่ใจเหรอคะคุณพิมพ์ นี่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่นะคะ เธอเตือน พิมพ์ไม่เคยแน่ใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ ฉันตอบด้วยความเด็ดเดี่ยวที่เกิดจากการถูกหักหลัง และความเข้มแข็งที่เพิ่งค้นพบ บ้านถูกประกาศขาย และภายในไม่กี่วันก็มีคนเสนอราคาเข้ามามากมาย ความคิดที่ว่าวินจะกลับมาแล้ว พบว่าอำนาจที่เขาเคยมีถูกริบคืนไปหมดสิ้น ทำให้ฉันรู้สึกสะใจอย่างขมขื่น ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ ฉันได้กลับไปหาครอบครัว และได้รับกำลังใจจากพวกเขา พ่อแม่ของฉันตกใจกับพฤติกรรมของวินและคอยอยู่เคียงข้างฉันกับตั้น พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้เพื่อลูกเสมอนะ พ่อให้ความมั่นใจกับฉัน ขณะที่มองตั้นเล่นอย่างมีความสุข ไม่รับรู้ถึงความวุ่นวายใดๆ ฉันให้คำสัตย์กับตัวเองว่าจะปกป้องความสุขของลูกไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม วันที่วินจะกลับมาใกล้เข้ามาทุกที แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่เขาทิ้งไปอีกแล้ว ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขา พร้อมกับความจริง และแผนการที่จะทวงคืนชีวิตของฉันกลับมา วันที่วินกลับมา ความตึงเครียดแผ่กระจายไปทั่วอากาศ ฉันซ้อมช่วงเวลานี้ในใจมานับครั้งไม่ถ้วน จินตนาการถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทุกรูปแบบ แต่หัวใจก็ยังเต้นรัวเมื่อได้ยินเสียงไขกุญแจที่ประตู พิมพ์ พี่กลับมาแล้ว วินตะโกนเรียก เสียงก้องไปทั่วบ้านที่บัดนี้ดูแปลกตาไป ฉันเดินออกมาจากครัว ยืนตัวตรง ยินดีต้อนรับกลับค่ะวิน เรามีเรื่องต้องคุยกัน เขามองไปรอบๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ฉันทำไว้ เกิดอะไรขึ้น บ้านดูแปลกไป ฉันไม่สะทกสะท้าน พิมพ์ขายบ้านไปแล้วค่ะวิน ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเราอีกต่อไป ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความไม่อยากเชื่อ คุณทำอะไรนะ คุณจะขายบ้านของเราโดยไม่บอกผมได้ยังไง มันเป็นบ้านของพิมพ์ค่าวิน และหลังจากสิ่งที่พิมพ์ค้นพบ พิมพ์ไม่คิดว่าคุณมีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรในเรื่องนี้อีกแล้ว ฉันพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่แฝงไปด้วยความโกรธที่คุกรุ่น เขาศพเธอพยายามจะกลับมาคุมสถานการณ์ คุณพูดเรื่องอะไร เรื่องชู้ของคุณไงคะวิน พิมพ์รู้เรื่องหมดแล้ว ฉันเปิดโปง มองดูเปลือกนอกของเขาพังทลายลง ความพยายามที่จะปฏิเสธของเขาอ่อนแอ และอยู่ได้ไม่นาน พิมพ์ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ พิมพ์คิดว่ามันเป็นอย่างที่เห็นทุกอย่างนั่นแหละค่ะ คุณสลยดพิมพ์ สลยดครอบครัวของเรา ฉันสวนกลับ ความเจ็บปวดฉายชัดในน้ำเสียง สีหน้าของวินเปลี่ยนจากตกใจเป็นโกรธ คุณกำลังทำเรื่องใหญ่ เราคุยกันได้นะ ไม่มี เราอีกต่อไปแล้วค่ะวิน พิมพ์ฟ้องหย่าแล้ว ฉันประกาศพร้อมกับยื่นเอกสารให้เขา การสนทนาหลังจากนั้นเต็มไปด้วยการกล่าวหาและปฏิเสธ แต่ฉันยืนหยัดอย่างมั่นคง ผู้ชายที่ฉันเคยแต่งงานด้วยได้หายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยคนแปลกหน้าที่ขับเคลื่อนด้วยความเห็นแก่ตัว ขณะที่เขากระทืบเท้าออกจากบ้านไปพร้อมกับคำสาบานว่าจะสู้คดีหย่า ฉันรู้สึกถึงความโล่งใจที่ปนเปกับความกังวล ฉันได้ก้าวแรกไปสู่ชีวิตใหม่แล้ว แต่การต่อสู้ยังอีกยาวไกล ในสัปดาห์ต่อๆมา ความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ของเราก็เป็นที่รับรู้ในวงกว้าง พ่อแม่ของวินที่เคยดูยิ่งใหญ่และมั่นใจ บัดนี้กลับต้องมาติดร่างแหจากความไม่ซื่อสัตย์ของลูกชายตัวเอง ความพยายามที่จะติดต่อฉันของพวกเขาพบแต่ความเงียบ ฉันตัดขาดทุกช่องทาง โฟกัสแค่เรื่องตั้นและการจัดการเรื่องหย่าให้สิ้นสุด วันพิจารณาคดีในศาลมาถึง วินดูพ่ายแพ้ ในที่สุดน้ำหนักของการกระทำของเขาก็ปรากฏให้เห็น เมื่อผู้พิพากษาอนุมัติการหย่าและมอบสิทธิ์ในการเลี้ยงดูตั้นให้ฉัน ฉันรู้สึกถึงความยุติธรรม คำขอคืนดีของวินหลังการพิจารณาคดีไม่เข้าหูฉันอีกต่อไป คุณเป็นคนเลือกเองนะวิน ก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันไปแล้วกัน ฉันพูดแล้วหันหลังให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย ข่าวการหย่าและเรื่องชู้ของวินส่งผลกระทบต่อชื่อเสียง และความสัมพันธ์ของเขา พ่อแม่ของเขาที่เคยภาคภูมิใจ และชอบตัดสินคนอื่น บัดนี้กลับถูกสังคมที่เคยนับหน้าถือตารังเกียจ ขณะที่ฉันเดินออกจากศาล โดยจูงมือตั้นไว้ ฉันตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สำหรับฉันกับลูก ที่ปราศจากการหลอกลวงและการบงการ อนาคตยังไม่แน่นอน แต่มันเป็นของเราสองคนที่จะสร้างมันขึ้นมา ชีวิตหลังการหย่าร้างเหมือนการได้โผล่ออกมาจากอุโมงค์มืดที่ยาวนานสู่แสงสว่าง ฉันได้การควบคุมกลับคืนมา ไม่ใช่แค่บ้านที่ตอนนี้ขายไปแล้ว แต่เป็นชีวิตของฉันเอง ตั้นที่ไม่ได้รับรู้ถึงความซับซ้อนของผู้ใหญ่ เติบโตขึ้นอย่างมีความสุขในความรักและความมั่นคงที่ฉันมอบให้ วันเวลาของฉันยุ่งเหยิง แต่ก็เติมเต็ม ฉันมุ่งมั่นกับการสร้างชีวิตใหม่และบริหารร้านกาแฟ ซึ่งกลายเป็นที่พักพิงใจของฉันไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เงาของวินและพ่อแม่ของเขายังคงเวียนอยู่ วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังจะปิดร้าน วินก็ปรากฏตัวขึ้นในสภาพทรุดโทรมและสิ้นหวัง ต่างจากผู้ชายภูมิฐานที่ฉันเคยรู้จักโดยสิ้นเชิง พิมพ์ได้โปรด พี่ขอคุยด้วยหน่อย เขาวิงวอน สายตาของเขามองหาเศษเสี้ยวของความเห็นใจที่เคยมีในแววตาของฉัน ฉันลังเลการได้เห็นเขากระตุ้นอารมณ์ที่หลากหลาย คุณต้องการอะไรวิน เรื่องค่าเลี้ยงดู ทั้งของลูกและของคุณ เขาเริ่มพูด น้ำเสียงเจือความอับอาย พี่จ่ายไม่ไหวงาน พี่ถูกไล่ออก เพราะเรื่องฉาวนั่น และพ่อกับแม่ ท่านก็ถังแตกเหมือนกัน คำพูดของเขาราวกับน้ำเย็นที่สาดใส่หน้า นั่นไม่ใช่ปัญหาของพิมพ์ข่าวิน คุณเป็นคนเลือกเอง และตอนนี้คุณก็ต้องเผชิญกับผลที่ตามมา แต่พิมพ์ พี่ไม่เหลืออะไรแล้วนะ พี่ขอร้องละ เห็นแก่วันเก่าๆของเรา น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ เผยให้เห็นความสิ้นหวังอย่างสุดซึ้ง ฉันรู้สึกสงสารแวบหนึ่ง แต่มันก็ถูกบดบังอย่างรวดเร็วด้วยความทรงจำของการหักหลังของเขา วันเก่าๆเหรอ วันเวลาเหล่านั้นมันผ่านไปแล้ววิน คุณน่าจะคิดถึงผลที่ตามมาก่อนที่จะนอกใจและโกหก ฉันหันหลังจะเดินจากไป แต่คำพูดต่อมาของเขาทำให้ฉันหยุดชะงัก พี่ขอโทษนะพิมพ์ พี่ขอโทษจริงๆ พี่มันโง่เองที่ทำลายทุกอย่าง ได้โปรดช่วยพี่เถอะนะ ชั่วขณะหนึ่ง ฉันเห็นผู้ชายที่ฉันเคยรักในสภาพที่เปราะบาง และเสียใจ แต่ความเจ็บปวดที่เขาทำไว้มันลึกเกินไป การทรยศมันดิบเถื่อนเกินไป พิมพ์ขอโทษนะวิน แต่พิมพ์ช่วยคุณไม่ได้ คุณต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ฉันพูดอย่างหนักแน่น เป็นการปิดฉากเรื่องราวในอดีตของเราอย่างสมบูรณ์ ขณะที่ฉันเดินจากไป ทิ้งวินให้ยืนอยู่เพียงลำพัง ฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดเปลื้องภาระทุกอย่าง การเดินทางครั้งนี้ เจ็บปวด เต็มไปด้วยการหักหลังและความเสียใจ แต่มันก็ได้นำพาฉันมาสู่จุดที่เข้มแข็ง และเป็นอิสระ ชีวิตดำเนินต่อไป ตั้นเติบโตขึ้น เสียงหัวเราะและความอยากรู้อยากเห็นของเขา เติมเต็มบ้านของเรา ให้มีชีวิตชีวา ร้านกาแฟรุ่งเรือง กลายเป็นศูนย์กลางของความอบอุ่น และมิตรภาพ ส่วนตัวฉันเอง ฉันพบความสุขในสิ่งเรียบง่าย กลิ่นกาแฟหอมกรุ่น เสียงหัวเราะของตั้น และการสนับสนุนจากเพื่อนและครอบครัว วินและพ่อแม่ของเขากลายเป็นเพียงความทรงจำอันไกลโพ้น มรดกของพวกเขาเป็นเพียงอุทานสอนใจถึงผลของการทรยศและความเห็นแก่ตัว การเดินทางครั้งนี้สอนให้ฉันรู้ถึงพลังของการไม่ยอมแพ้ และความสำคัญของการลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง ขณะที่ฉันล็อกประตูร้านในเย็นวันนั้น ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า สีส้มอมชมพูของมัน เป็นสัญญาณการสิ้นสุดของอีกวัน ฉันยิ้มออกมาพร้อมกับกุมมือตั้นไว้แน่น อนาคตของเรายังไม่แน่นอน แต่มันสดใส เรากำลังก้าวไปข้างหน้า ทีละก้าว สู่บทใหม่ของชีวิต